คือจริงๆเรื่องเนี้ยครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้วนะครับ
โอ้ไม่นานเท่าไหร่
คือผมก็อาสาไปช่วยน้องคนหนึ่งเขาอยู่ไต้หวันแล้วอยากจะมาเรียนที่ประเทศไทยนะครับเขาก็อยากจะหาอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในย่านกลางเมืองแล้วก็บอกสเปคมาหมดเลยว่างบอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะครับ
โอ้กลางเมืองเจ็ดแปดพันมันจะ
อืม
มันก็จะหายากนะครับผม
เออ
ซึ่งซึ่งจริงๆเราต้องใกล้มหาลัยด้วยตรงนั้นแต่ว่าถ้าเป็นคอนโดเนี่ยไม่มีเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็จะมีเป็นอพาร์ตเมนต์แบบราคาไม่แพงหน่อยนะครับ
ครับ
ผมก็ไปเจอตึกตึกหนึ่งใช้เวลาเดินประมาณสองวันเจอตึกนี้ซึ่งตึกเนี้ยอยู่ตรงแยกทางสามแพร่งพอดี
อื
โอ้โ
ครับ
ม
ห
แล้วก็สูงแปดชั้นอตอนที่เข้าไปผมก็ไปดูห้องตัวอย่างห้องตัวอย่างก็ไปดูชั้นสองซึ่งโอเคชั้นสองก็อยู่ได้สบายๆเพราะว่าเดินขึ้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าอพาร์ตเมนต์นี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีลิฟต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเลือกชั้นแปดเนี่ยต้องเดินอย่างเดียวครับ
อืม โอ้โฮ
โห
ครับผม
ท้อเลย แค่ฟังก็ท้อแล้ว
นี่ถ้าเกิดอายุเลยเลขสามไปแล้วอ่ะพอบอกชั้นแปดเดินเนี่ยกูไม่เอาแล้วนะ
ครับ
อา แต่ว่าด้วยงบที่จำกัดแล้วก็อยากจะได้
อ่า
ครับผม
location ที่เป็น location แบบในเมืองอย่างงี้ด้วย
ครับซึ่งแต่แต่น้องไต้หวันเขามาที่ประเทศไทยนะครับเขาก็ไปเลือกเองเลือกห้องเองเขาไปเลือกชั้นแปด
อืม อือหือ
ด้วยความที่คนไต้หวันเขาอาจจะรู้สึกว่าเหมือนมันมันเดินเขาเดินได้เขาอยากเดินเขาอยากออกกำลังกาย
เลข อ๋
อ
เป็นแบบรักธรร
ื
อ
มชาติอะไรแบบนี้
ม
ฟิตฟิต
อยู่แล้วครับก็ไปเลือกอยู่ชั้นแปดแต่ว่าคนไทยไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยชั้นแปดก็เป็นชั้นโล่งๆมีห้องเขา
อืม
อืม
ห้องเดียวเรียงกันไปเป็นประมาณสิบกว่าห้องนะครับเขาก็เลือกห้องกลางๆคราวนี้มันมีเรื่องเล่าจากเขาก็คือว่าเขาก็พักไปอยู่ปกติในอาทิตย์แรกพอเจอกันเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเขามีความฝันเวลาเขาอยู่ในห้องนอนตอนดึกเขาจะมีความฝันแปลกๆบางทีเขารู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้วยหรือมี
ค่ะ อืม
อืม
คนมองเขาจากนอกประตูแล้วบางทีก็เหมือนมีคนเดินผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืนตีสองตีสาม
ค่ะ
ผมก็เลยผมก็เลยบอกว่าจริงๆเรื่องเป็นผีหรือเปล่าคือด้วยความที่เราก็เหมือนเรามีความเชื่อแต่คนไต้หวันบางทีเขาไม่ได้คิดว่าเป็นวิญญาณเขาก็เชื่อธรรมชาติของเขานะครับแล้วหลังจากนั้นผ่านไปอีกอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาบอกผมอีกเหมือนกัน
อืม
อืม
คราวนี้ฝันอีกแล้วฝันว่าน้ำท่วมห้อง
อืม
น้ำท่วมห้องเหมือนนอนอยู่บนเตียงแล้วน้ำแบบเต็มห้องเลยทำให้เขาหายใจไม่ออกเขาก็เ
อื
อ่า
ม
ขาตื่นมาเขารู้สึกเหมือนเขา
จะจมน้ำ
จะจมน้ำแล้วก็กระอักกระอ่วนหายใจไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ร้องไห้ผมก็เลยเขาก็เขาก็มาเล่าให้ผมฟังแล้วผมก็ดูวันซึ่งจริงๆวันที่เขาเล่าเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นน่ะมันเป็น
ครับ
อืม
วันโกนที่จะไปเป็นวันพระนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นคืนวันโกนแล้วก็เล่าครั้งถัดไปก็เป็นวันนั้นเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็ก็บอกเขาว่าอาจจะมีอะไรนะฮะเพราะว่าจริงๆเรื่องแบบนี้มันมองไม่เห็นพออาทิตย์ถัดไปเขาก็เล่าให้ผมฟังอีกคราวนี้ เขาเจอเหมือนคนแก่ครับใส่ชุดโจงกระเบนนะฮะมาชี้เขาอยู่ที่ปลายเตียง
อืม
อืม
นะครับเขากำลังนอนหลับแล้วก็คนแก่เป็นสองคนคุณตาคุณยายยืนชี้เขาใส่ชุดใส่ชุดขาวแล้วก็เหมือนชุดโจงกระเบนเขาเปิดให้ดูเพราะว่าชุดโจงกระเบนมันมีรูปแล้วคนไต้หวันรู้จัก
อืม
อืม
เขาก็บอกชุดประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งผมบอกว่าอุ้ยน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่นั่นนะ
ตายาย
ครับผมเป็นตายายซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตึกเนี้ยมันมีชั้นบนสุดเนี่ยมีศาลที่เป็นตาคุณตาคุณยายเหมือนกันครับ
อืม
พอเดินออกไปก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือของของบนดาดฟ้านะครับเขาตั้งศาลอยู่
อืม
อา
อืม
แล้วน้องเขาก็ไม่รู้คราวนี้ครับประเด็นที่ทำให้เขาไม่กล้าอยู่เลยเนี่ยก็คือมันมีคืนหนึ่งที่ไฟดับทั้งตึกพอไฟดับทั้งตึกปุ๊บมีเสียงดังมาจากประตูที่จะออกไปศาลตายายตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ดังปังปังปังพองั้นเขาก็ตกใจเขาก็เหมือนไฟดับอีกก็รีบใช้โทรศัพท์มือถือครับเป็นไฟฉายเพื่อวิ่งลงมาข้างล่างนะครับจากชั้นแปดก็วิ่งลงมาเลย
อืม อืม
เพื่อก็วิ่งลงมาปุ๊บไฟก็เปิดแหละนะครับเขาก็โทรหาผมเวลามันประมาณตีหนึ่งตีสองผมก็ยังไม่ไม่หลับแล้วก็มาคุยให้เพราะว่าจริงๆบ้านก็อยู่แถวนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็มาคุยกับคุณคุณป้าคนหนึ่งคุณป้าคนนี้เขาเป็นคนเฝ้าอพาร์ตเมนต์แต่เขาก็คงไม่ได้แบบมีความพยายามจะขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วเนาะเพราะมันมันแปดชั้นนะครับเขาบอกว่าเจอเหรอเขาทักแบบนี้เขาบอกว่าจริงๆที่เนี่ยมันมีเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นคุณตาคุณยายอยู่ข้างบน
อา อืม
เป็นคนแก่เขาก็จะมาให้คนเห็นบ่อยๆอะครับบางที
อืม อืม
คนที่อยู่ชั้นแปดเนี่ยก็จะได้เจอซึ่งเขาบอกว่าเขาจะใส่ชุดสีขาวนะซึ่งมันตรงกับที่น้องเขาบอกว่า
อา
เขาฝันว่าเห็นคุณตาคุณยายใส่ชุดสีขาวคุณป้าที่อยู่ข้างล่างเขาบอกว่าจริงๆน้องเขาบางทีเวลาเขาไปตากเสื้อผ้าครับมันมีราวตากผ้าอยู่ใกล้กับศาลน่ะแล้วเขาไปพิงใกล้อ่ะ
ฮะ
อ๋
อ๋อ
บางทีเหมือนไปรบกวนเขาไปตากถุงเท้ากางเกง
อ
อ๋
อะไรแบบเนี้ยครับ
อา ของต่ำ
อ
อะไรอย่างงี้ใช่
อืมครับผมหลังจากนั้นน้องเขาก็ไม่กล้าอยู่นะครับก็ขนของย้ายตั้งแต่คืนนั้นเลยครับ
อืม อืม
อื ม
อังคารคลุมโปง